โอ้ไฮสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนคงอยากจะ ทำ YouTube เหมือนกันถึงได้เข้ามาดูคลิปนี้ และอยากจะทำยังไงก็ได้ให้มีคนดูคลิปของคุณได้เยอะมากที่สุด ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้ผมก็สามารถจะช่วยพวกคุณได้เป็นเท่าตัวเลย เพียงแค่คุณนั่งดูผม ก่อนอื่นคุณก็ไปที่ YouTube เสร็จแล้วคุณก็พิมพ์คำว่า kitty cat แมวน่ารักหรืออะไรก็ได้ที่ เกี่ยวกับพวกสัตว์ แมวหรือไม่ก็หมา เสร็จแล้วพอคุณเจอคลิปที่ถูกใจ เสร็จแล้วคุณก็แค่กดเข้าไป เสร็จแล้วคุณก็กดดาวน์โหลดคลิปวิดีโอเหล่านั้นที่คุณชอบ เสร็จแล้วคุณก็ไปที่โปรแกรมที่คุณใช้ถนัดมากที่สุด แล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้ เสร็จแล้วก็ ทำตามผมนะครับ
เฮ้ยเธอทำอะไรหรอ เอ้ย ขอเล่นด้วยได้ไหมเอ้ย นี่มันอะไรกันน่ะ เออเอามันคืออ่างน้ำใช่ไหมอะอ๋อมันมีน้ำหรือเปล่าวะโอ้ย อ๋อ ไอ้เหรอมันจะลุ่งไหมเนาะไอ้เหี้ยอ๋อ อย่าผลักฉันนะอย่าผลักฉันเซอร์อ๋อ
อู้ fuck
แกคิดจะกัดฉันอย่างนั้นเหรอ นี่ไง นี่เนี่ยเจอหมัดแมวเข้าไปหน่อยเป็นไงนะ นี่เนี่ยนี่เนี่ย เยอะโรเลอร์ โฮเรอร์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  โฮเรอร์
ขำเหี้ยเลย
นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยเฮ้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 ย
ให้คุณทำแบบนี้ไปเรื่อยๆคุณจะเอาสักประมาณ10นาทีหรือ3นาทีก็แล้วแต่คุณ ถ้าคุณไม่เหนื่อยเนาะเอาละทีนี้เรามาลองฟังเสียงตัวเองดูนะ
เฮ้ยเธอทำอะไรหรอ เอ้ย ขอเล่นด้วยได้ไหม เอ้ย นี่มันอะไรกันน่ะ
เสร็จแล้วคุณ user ก็แค่ render วิดีโอพอคุณ render วิดีโอเสร็จ เสร็จแล้วคุณก็ไปที่ YouTube แล้วคุณก็อัปโหลดวิดีโอของคุณ แล้วก็พิมพ์คลิปไปว่า รวมมิตรสัตว์โลกกวนตีน แล้วก็ใส่คำว่า meme ลงไป ถึงคลิปมันจะไม่ใช่คลิป meme แต่ทุกคนชอบ meme เลยใส่ไปเถอะ ถึงมันจะไม่ใช่ meme ก็เถอะ มันก็เป็นแค่การพากย์คลิปอะนะ Yeah เห็นไหมล่ะครับ user ทั้งหลายที่ผมแนะนำพวกคุณเนี่ยนะก็เป็นวิธีแบบง่ายๆเลย พวกคุณเองเนี่ยถ้าเกิดคุณคนไหนอยู่ที่บ้านสามารถทำได้เลยแบบง่ายๆอยู่ที่บ้านแล้วทำแบบง่ายๆ กูพูดอะไรวะ But yeah, whatever dude อย่าลืม กดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกด Thanks for watching ครับผมไว้เจอกันใหม่part หน้าสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย